สวัสดีค่ะ พบกับครูปุ๊กกี้ วันนี้เรามีนิทานสนุกๆมาเล่าให้เด็กๆฟังด้วยค่ะ
เรื่องอะไรคะ
อึ่งอ่างกับวัว
โอเคพร้อมแล้ว เราไปชมกันเลย
อึ่งอ่างกับวัว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีวัวตัวหนึ่ง เดินเที่ยวเล็มหญ้าอยู่ตามชายทุ่ง ขณะที่มันเดินเลียบไปตามคูน้ำ มันย่างเท้าไปเหยียบลูกอึ่งอ่างครอกหนึ่ง ทำให้ลูกอึ่งอ่างตายเกือบหมด แต่ว่ายังมีเหลืออยู่อีกหนึ่งตัว อึ่งอ่างน้อยรีบมาฟ้องแม่ในทันที
เป็นอะไรลูกเป็นอะไร
มันมีตัวอะไรไม่รู้ตัวใหญ่ๆอ่ะแล้วมันก็มาเหยียบพวกหนูตายหมดเลยอ่ะหนูก็
ตัวอะไรอ่ะตัวใหญ่เท่าไหนลูกใหญ่เท่านี้ได้เปล่า ใหญ่เท่าเมื่อกี้ได้ไหมลูก
หนูตัวใหญ่กว่าอีกนะแม่
น้องใหญ่เท่านี้ได้ไหมอ่ะ
ใหญ่กว่านี้อีก
ใหญ่เท่านี้ได้ไหม
ใหญ่กว่านี้อีก ใหญ่กว่านี้อีกแม่
เหมือนใหญ่เท่านี้ได้ไหมลูก
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าทำอะไรที่เกินตัว เกินกำลังตนเอง เพราะอาจทำให้เกิดโทษได้ เช่นเดียวกับแม่อึ่งอ่างตัวนี้ ที่ไม่รู้จักประมาณตนเอง พยายามทำในสิ่งที่ตนเองไม่สามารถทำได้ จนสุดท้ายทำให้เกิดโทษแก่ตนเอง ยกตัวอย่างเช่น เด็กๆกำลังป่วยอยู่ แต่ก็ฝืนตนเองออกไปเล่นนอกบ้านกลางแดด ซึ่งนั่นอาจทำให้เด็กๆป่วยหนักมากยิ่งขึ้น ก็เป็นได้